สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Coin Master กันนะ เรามาดูว่า 1,500 ล้านของเราเนี่ย จะได้ไปถึงได้รางวัลอะไรบ้างนะ ก็ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราก็เล่นมา ได้รางวัลไป1กล่องแล้วนะ แล้วก็มาเล่นต่อ ตอนนี้เราเหลือ 1,500 ล้าน เล่นล้านสองนะ สปินเฮละล้านสองก่อน แล้วก็จะกดไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้อะไร เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วคลิปให้นะ โอเค ผ่านไปอีกหนึ่งด่านครับผม ได้ล้านห้ากับ 2,000 XP สัตว์เลี้ยงนะ ไปต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาอีกหนึ่งด่าน ได้เท่าไหร่ 15 สปินกับ 3 ล้าน แล้วก็ 4,000 XP กับหินวิเศษ ก็มันไม่ได้อะไรเยอะนะ เราก็จะกดต่อเลย เดี๋ยวเราจะเพิ่มสปินไปเพิ่มเดิมพันสัก 20 ล้าน แล้วกัน โอเค กดต่อเลยครับ ภายใน เดี๋ยวเราก็เร่งความเร็วคลิปต่อ ตอนนี้ก็ผ่านมาอีกหนึ่งละ ได้40 สปิน 5 ล้าน 5 XP 7,000 แล้วก็กล่องวิเศษสีม่วง ต่อไป หมุนต่อนะครับ เราจะเพิ่มเดิมพันไปสัก 100 ล้านแล้วกัน ชนะ 200 ล้านใน วงล้อโบนัส เราจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวเราเร่งความเร็วไปเลย ตอนนี้สปินเราก็ เงินเราก็จะหมดละ ยังไม่ได้อะไรเลย ก็คือมันออกยากมาก ยิ่งเดิมพันสูงเนี่ย มันก็จะยิ่งออกยากนะ แนะนำนะครับให้อย่าใช้ เงินเดิมพันเยอะ ตอนนี้เราก็ หมดไปแล้วกับ 1,500 ล้าน เดี๋ยวเราก็มาสรุป ยอดก่อนนะ สปินที่ได้นะครับ ก็ได้ประมาณ จากตอนแรกเรามี 17 นะ ตอนนี้เรามี 82 ก็ เราได้ 65 สปินนะ มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะกับ1.5 ล้านที่เราเสียไปเนี่ย เราได้กลับคืนมาเพียง 65 สปิน เราผ่านที่ 1 2 3 4 5 เราผ่านไปแค่ 5 ด่านนะครับสำหรับ 1,500 ล้านสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย บ๊ายบายครับ